ดอกใหญ่ๆจ้ะ ใหญ่คักเนี่ยว่าอันนี้นะ อันนี้ได้แต่ขาแม่นุชเอาดอกเขาทิ่มขาใหญ่ๆเอาออกจากตะกร้า เบิ่งแน่จ้ะ โอ้ยสะออนคักแม่นุชนะนี่ ดอกแข็งๆงามๆได้มาบักหลายเลยจ้ะนี่ แม่นุชตัดอหย่างที่แบบที่ทากกินหยังออกจ้ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆจ้ะยังว่าโอ้ยแม่นุชเห็นเราแบบ คันไปไวกว่านี้นี่คือสิได้มาหลายค่ะจ้ะเบิ่งแน่นี่ พุ่นหรือว่าแม่นุชจะบ่เอาออก ถ้าเอาออกนี่ก็ บ่มีหม่องว่างเนาะแม่นุชจะ ตัดใส่ในกะละมังเลยแล้วกันจ้ะนี่ ถ้าเอาออกวางเรียงตรงนี้คือสิ คือสิบ่ไหวคือสิหลายเอาเศษเห็ดใส่ตรงนี้ละกัน ยังว่าจ้ะแม่นุชสิตัดใส่นี่ล่ะ ที่แรกแม่นุชว่าแม่นุชจะเอาออกวันนี้แม่นุชบ่เอาออกดอกจ้ะ แม่นุชก็จะ ตัดตัดอัน ที่มาลงมาแล่งกินตัดใส่กระดาษนี่ เอาแต่ที่งามๆไว้เนาะจ้ะนี่ ก็จะเอาไปลวกน้ำร้อนแม่นุชก็จะเอามาตัดออกสิล่ะจ้ะ ที่เก็บมาหลายๆนี่ <laughs> พอซ่อมๆแล้วก็ บ่ฮู้สิเหลือส่ำใดดอกจ้ะ ก็ธรรมดาเนาะเห็ดป่าจ้ะ เห็ดป่าตาม ธรรมชาติ ก็จะมีมาลงมาแลงมีหนอนแน่เป็นธรรมดาล่ะ แม่นุชจะเอาไปลวก นอกน้ำไปแกง คันสามีอยู่อีกโอ้ยมื้ออื่นไปอีกก็น่าจะได้อีกอยู่จ้ะ แฮงย่างแฮงพ้อแหม นี่เห็นบ่อันนี้งามงาม ปาดตรงที่ ทากอิหยังกินแบบนี้ออก เบิ่งหน่อยจ้ะงามงาม แต่ว่าเอาไปต้มเนี่ยเชื้อโรคอิหยังก็ตายเบิดแล้วเนาะหนอนเนินนี่จ้ะ แม่นุชจะเอาไปลวก ใส่ช่องฟรีซไว้กินงามๆหนาๆเลยจ้ะนี่เบิ่งแน่ ขาบักใหญ่เลยอันนี้ หนอน เห็นดอกแข็งๆหนอนเจาะหลายคักจ้ะ ปาดออก สะออนคักยังว่าจ้ะแม่นุชแฮ่งย่างแฮ่งพ้อ เห็นเห็ดน่ะเห็นหลายหลายแม่นุชบ่ได้เก็บเห็ดอัน เห็ดอิหยังล่ะเห็ด เห็ดแตรก็พ้อหลายอยู่จ้ะเห็ดแตร เห็ดหนังไก่ แต่แม่นุชก็เอาแต่อันเลือกเอาเห็ดที่เฮามักก่อน เห็ดปีกนกก็มี แต่แม่นุชก็เก็บอันนี้ก่อน เพราะว่าปานนั้นยังหิ้วบ่ไหวจ้ะ หนักหลาย หิ้วเห็ดขึ้นภูเนาะ แม่นุชก็เลยเลือกเอาแต่เห็ดอันผึ้งหวานมื้อนี้นะ ก็เลยบ่ได้เอาเห็ดแตรกับเห็ดหนังไก่เนาะ ปาดออก <laughs> เอามาปาดออกเอา ธรรมดาเห็ดป่านั่นล่ะเนาะจ้ะ มันก็มีทากมีแมงกินเป็นเรื่องปกติ เฮาก็ปาดออกเอาก็ได้อยู่นี่เห็นบ่นี่ โอ้ยงามๆ เฒ่าทิ่มนี่แบบโห เพื่อนๆต้องกลับไปดูคลิปที่แม่นุชถ่ายให้เบิ่งตอนอยู่ในป่าเก็บเห็ดเนาะจ้ะ คักขนาดแหม เก็บม่วนอยู่ผู้เดียวยังว่าจ้ะแม่นุชบางเทื่อก็แบบ โอ้ยอยากจะกรีดกรีดยังว่าเห็ดหลายคักหลายแน่พี่น้อง เป็นปีแรกที่แม่นุชเห็นเราหลายแบบนี้เนาะ ปีนี้แบบอากาศอุ่นหั้นนะจ้ะ เห็ดก็เลยอันเกิดสองรอบ เห็ดก็เลยเกิดมาสองรอบให้ได้เก็บยังว่า แม่นุชเข้าไปรอบแรกหันผัดเฒ่า เข้าไปรอบนี้โอ้เกิดหลายกว่าเก่าเฒ่าก็หลายยังดีก็หลาย นี่แต่ลวกยุบลงก็จะได้นิดเดียวละจ้ะ นี่จักหน่อยเดียวแม่นุชก็จะไปรับลูก เพราะว่าสามีเพิ่นไปทำงานเนาะ อันนี้เป็นดอกสองดอกแฝดติดกันไหมจ้ะ แบบนี้เราจะเอาออกนี่ เราจะเอาออก เราจะเอาเขาออก ปาดออก แต่จริงๆแล้วแม่นุชก็กินน่ะเนาะ บางคนเขาก็สิบ่มัก มันจะลื่นๆเนาะจ้ะ ธรรมชาติของเห็ดผึ้งนั่นล่ะ มันจะลื่นๆ ตัดออกจั่งซี้จ้ะ นี่ นี่งามๆอยู่นี่ นี่จ้ะ ผ่าแบบนี้ล่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปลวก ลวกน้ำร้อน เศษหยังเศษหยังจะได้ออก ก็แพ็คเก็บ มีแต่ดอกใหญ่ๆ แต่ว่าเฒ่าก็หลายคือว่าจ้ะ มันเปลี่ยนมีดใหม่ก่อน คันดอกที่เฒ่าแบบนี้เราก็จะเอาฮังผึ้งออกจั่งซี้จ้ะ เอาออกแบบนี้เนาะ ฮังผึ้งบางเทื่อมีหนอนมีหยังอยู่จั่งซั้นนะจ้ะ นี่ก็น่าสิได้ถิ่มครึ่งๆล่ะแม่นุชว่า <laughs> เสียดายเด้ นี่ ดอกใดเฒ่าๆแม่นุชก็จะเอาฮังผึ้งออกเบิ่งแหน่จ้ะ ดอกนี้งามงาม เกิดอยู่จุ่มเดียว แม่นุชน่ะสะออนคัก ขนาดว่าดอกแข็งๆเบิ่งแหน่จ้ะยังมีรูหนอน พู้นน่ะ เก็บมาก็หิ้วมาหนักก็จะได้ถิ่มแบบครึ่งๆ พู้น มาปาดเอาหนอนออก เพื่อสิได้กิน <laughs> แบกมาหนักๆ เห็นบ่จ้ะ ถ้าบ่มีหนอนก็จะบ่มีรูจั่งซี้ล่ะนี่ แม่นุชก็จะเลือกเอาแบบ นี่ ถ้ากินเราก็ปาดออกจั่งซี้ล่ะจ้ะ ธรรมดาเห็ดป่านั่นล่ะเนาะ ธรรมชาติจ้ะ งามงามเบิ่งแหน่จ้ะนี่ หนาๆแข็งๆแบบนี้เลยจ้ะ นี่ แม่นุชจะได้กลับมาลวกพุ่นล่ะ ไปรับลูกมาพุ่นล่ะจ้ะ นี่ หลายค่ะพุ่นน่ะจ้ะ มีแต่ดอกงามๆ ดอกแข็งๆจั่งซี้นี่ สะออนคักเบิ่งแหน่จ้ะนี่ นี่เห็นบ่ งามๆแบบนี้ได้เบิดเลยจ้ะ คันแข็งๆแบบนี้ นี่ เอาลวกไว้ ผ่าแล้วจั่งค่อยไปล้าง นี่แม่นุชตัดเขาออก ดอกตุ่มๆกำลังงามเลยจ้ะ เพราะว่าถ้าบ่ตัดบ่ได้มันขามันเน่าน่ะจ้ะ เห็ดก็ได้ นี่ อันนี้มึงในดอกกำลังแบบงามๆอยู่จ้ะ โอ้ยยังมีเวลาไปอีกแม่นุชน่ะ แต่ว่าสามีหันไปทำงานทางเหนือจ้ะ กลับมามื้อวานแล้วก็ไปอีกละ ทำงาน แฮงย่างแฮงพ้อ พู้นน่ะจ้ะ อันใดหม้องใดเน่าหม้องใดถ้ากินเราก็ปาดถิ้ม เราก็ปาดออก ก็กินได้คือเก่าเนาะ โอ้ย ดอกนี่เบิ่งแหน่ขนาดแข็งๆนี่เน่าหนอนเต็ม เบิ่งแหน่จ้ะ จั่งซี้แข็งๆแบบเนี้ยได้เบิดนี่ เดี๋ยวมาผ่าเบิ่ง บางเทื่อแนมเบิ่งข้างนอกงามๆจั่งซี้บ่มีหนอนนี่ได้จ้ะ นี่ เอาลวกน้ำร้อนออก ความสุขของคนมักเก็บเห็ดจ้ะ คันบ่ไปแม่นุชสิรู้สึกแบบ เห็นหมู่โพสต์ลงใน Facebook น่ะเนาะ มันก็ต้องไปเนาะจ้ะ บ่ไปบ่ได้ บ่ไปมันสิเหมือนมันแบบ ติดๆค้างๆคาๆน่ะแหม <laughs> มันต้องไปเก็บ โอ้ย จั่งสิแข็งๆจั่งซี้ก็เน่าแหมจ้ะนี่ อันใดเน่าเราก็ปาดเขาออก เราก็เลือกเอาแต่หม้องที่เขาดีๆงามๆเนาะ แม่นุชว่าสิถิ้มครึ่งๆพู้นล่ะนี่ มันต้องเอามาผ่าเบิ่งจั่งซี้ล่ะจ้ะ คันบ่ผ่าเบิ่งเราก็สิบ่รู้ว่าหม้องใดมันเน่าหม้องใดบ่เน่าจั่งซี้แหมจ้ะ นี่ เอามาปาดออก ปาดออกแล้วจั่งสิรู้ อันใดถ้ากินเฮาก็ปาดออกติล่ะเนาะ นี่ ธรรมดาธรรมชาติเห็ดป่าล่ะแม่นุชว่า เห็ดฟาร์มเห็ดป่ามันก็บ่คือกัน นี่ เฮาก็ไปลวกน้ำร้อน เอาไปล้าง เอาไปลวกน้ำร้อน ไปนอกน้ำเย็นเบิ่งแหน่นี่จ้ะ เต็มกะละมังละ ดอกมีแต่งามๆแหมจ้ะ โอ้ย แม่นุชว่าคันไปกว่านี้เร็วอีกจักหน่อยนี่แฮ่งสิได้หลายแหม นี่หลายคักหลายแน่ปีนี้เห็ดนะ เอามาซ่อมเอาจั่งซี้ล่ะจ้ะ เอาหม้องทากกิน เอาหม้องอันนี้ออกจ้ะ เดี๋ยวแม่นุชถ่ายให้เบิ่งตอนจะแล้วเนาะ ยังอีกเต็มตะกร้ากับอีกหนึ่งถุงจ้ะ เบิ่งแน่จ้ะ แม่นุชแบกเห็ดเฒ่ากลับบ้าน มันเน่าแหม มันเฒ่าเบิดจ้ะ เบิ่งแน่ อันนี้แม่นุชก็จะเอาไปทิ้ง สรุปว่าได้ทิ่มแบบเคิ่งๆเลยจ้ะ แบกเห็ดเฒ่ากลับบ้านยังว่า โอ้ย มันเน่าเบิด ตอนเห็นตอนเก็บก็ว่าดอกแข็งๆเนาะจ้ะ แม่นุชก็เก็บมาแหม จ้า ก็จะประมาณนี้แหละเนาะ นี่เบิ่งแน่จ้ะ แม่นุชแบกเห็ดเน่ากลับบ้าน อันนี้แม่นุชจะเอาไปทิ่มจ้ะ เพราะว่าอันตอนเก็บมาก็เบิ่งคือจั่งยังดีๆอยู่จ้ะ พอเอามาผ่ามาซ่อมมาหยังออกแล้วบัดนี้ผัดเน่าข้างในมีนงมีหนอนมั่งอิหยังแม่นุชก็ต้องก็ต้องตัดใจทิ่มเขาเนาะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอันเห็ดแตรนะคะ หรือว่าในภาษานอร์เวย์เรียกว่า traktkantarell ในภาษาอังกฤษแม่นุชขึ้นให้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดมันปู หรือว่าอัน kantarell หรือว่าอัน chantarell ละอย่างในภาษาอังกฤษนี่แหละแม่นุชขึ้นชื่อให้เช่นกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดหนังไก่ในภาษาไทยที่เอิ้นกันเนาะ หรือว่า วูดเฮสแกฮอก หรือว่าในภาษานอร์เวย์เอิ้นว่า Piggsopp นะคะ นี่แม่นุชก็บ่ได้สนใจเห็ดสามอย่างนี่ปานใด พอไปพ้อเห็ดเผิ้งแล้วก็โอ้ยม่วนไปกับเห็ดเผิ้งจ้ะ เพื่อนๆต้องกลับไปย้อนเบิ่งอันคลิปที่แม่นุชไปเก็บเห็ดเนาะ นี่ ส่วนเห็ดผึ้งหวานได้ทิ่มเคิ่งๆเลยจ้ะ แม่นุชก็ได้มาสองกะละมังแบบนี้ คือเลือกตัดเอาเฉพาะส่วนที่เขาดีๆ ดอกที่เขาเฒ่าแม่นุชก็ต้องตัดใจทิ่มไปเนาะจ้ะ กะนี่เรียบร้อยแล้วแบบนี้แม่นุชก็จะลวกน้ำร้อนแล้วก็นอกน้ำเย็นเนาะ ก็จะก็จะบ่ล้างจ้ะ แม่นุชจะลวกเลยแล้วมานอกน้ำเย็นก็เป็นการล้างไปในโตสองน้ำประมาณนี้ล่ะเนาะ ก็ได้มาประมาณนี้แหละจ้า สามีก็เวลาน้อยแม่นุชก็ไปเก็บฟ้าวๆ เพิ่นไปส่งอันป่าเห็ดสิบโมงครึ่งแล้วเพิ่นบอกให้เวลาถึงบ่ายโมง เพราะว่าเพิ่นต้องไปขึ้นเครื่อง เพิ่นต้องออกไปบ่ายสองขึ้นเครื่องบ่ายสาม สามีก็ไปเฮ็ดงานแม่นุชก็คันบ่เข้าป่ามันก็จะอยู่บ่สุขเด้จ้ะ มันต้องไปเนาะ คันบ่ไปสิเสียใจหลายหลาย เห็ดยังว่าโอ้ยแม่นุชสะออน คันไปก่อนหน้านี้จักสามสี่มื้อนี่โอ้ยคือสิคักจ้ะ โอเคค่ะ ก็จะประมาณนี้แหละเนาะแม่นุชไปเก็บเห็ดมา แล้วก็เนี่ยมาตัดมาคัดมาแยกก็จะได้ประมาณนี้แหละก็เหลือแค่ตอนลวกบัดนี้แม่นุชก็จะออกไปหาบลูกแล้วจ้ะก่อนจะไปแม่นุชก็จะฝากเพื่อนๆไว้นะจ๊ะสำหรับช่องคุณแม่ขาชาแนลนะคะก็แวะมาแนะนำติชม support แม่นุชด้วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งกิ้งกิ้งจ้าแม่นุชไปละค่ะสำหรับคลิปนี้ bye ค่ะ bye